สวัสดีค่ะ วันนี้พบเจอกันกับไวไวขายรถนะคะ วันนี้จัดให้รถโดนใจราคาดีๆ ลูกค้าขาจัดให้งวดเบาๆ คันนี้ X Series หนึ่งจุดเก้า Cab ปี ยี่สิบสอง ลูกค้าขาคันนี้ไมล์เพียงแค่หมื่นโล พี่จ๋าไปผ่อนเพียงแค่ แปดพันแปดร้อย บาทเท่านั้นนะคะ ผ่อน เจ็ด ปี แปดสิบสี่ งวด วันนี้มาไวมาทั้งทีไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอน ลูกค้าขาคันนี้นะเป็น D-Max หนึ่งจุดเก้า X Series ตัว Cab นะคะ กระบะขวัญใจมหาชนยอดฮิตยอดนิยมนะคะ ปี สิบสอง ห้าแสนเก้าพัน บาทเท่านั้นนะงวดตลอดสัญญานะคะ จั่วหน้าคลิปเลย แปดพันแปดร้อย บาท เริ่มต้นฟรีดาวน์ผ่อน เจ็ด ปี แปดสิบสี่ งวดไว้จะบอกเลยว่า X Series ลูกค้าขาเป็นรุ่นยอดฮิตที่ราคาแรงมาก แต่วันนี้จัดโปรให้พี่ลองดูแล้วกันนะคะ คันนี้กระจังหน้าลูกค้าขาเขี้ยวเล็กหล่อๆแบบนี้ โลโก้สีแดงชัดเจนสติกเกอร์คาดแบบนี้เลยนะคะ มีสเกิร์ตมาให้รอบคัน ตาไฟโฉบเฉี่ยวลูกค้าขา daylight projector จัดมาให้เรียบร้อย แม็กเดิมโรงงานยาง Bridgestone นะคะ X Series ต้องมีโลโก้ตัว X แบบนี้เลย กระจกข้างนะคะ มีไฟเลี้ยวในตัวเปิดมาด้านในพี่จ๋า บอดี้รถนะคะ สวยๆ เนียบๆเลย อ่า คอนโซลนะคะดำตัดแดงแบบนี้นะคะ แอร์แบ็กสองลูกมีหน้าจอ เกียร์ธรรมดา หก สปีด ลูกค้าขาเป็นตัว cab เปิดได้กว้างๆแบบนี้เลยนะจ๊ะ <coughs> ด้านหลังลูกค้า บางเดิมทั้งคันแม็กไลเนอร์นะคะ ยังมีอยู่ตาไฟท้ายใสๆสวยๆลูกค้ากล้องถอยมีให้สติกเกอร์คาดรอบคันนะคันนี้นะ คิ้วกันศาสตร์ครบสี่มุมเลยนะคะ บล็อกแมลงนะคะ อยู่ครบลูกค้าจ๋าเดี๋ยวไว้ให้ดูด้านหน้าคันนี้ลูกค้า ไมล์หนึ่งหมื่นสี่พันไมล์หนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นสี่ร้อยยี่สิบสองกิโลนะคะ เป็นระบบไฟฟ้าเรียบร้อยนะพี่นะ เดี๋ยวดูหน้าห้องเครื่องกันนะคะ น็อตไม่มีรอยขยับระบบเบรก เอ บี เอส สตาร์ทเครื่องยนต์ไว้แล้ว เครื่องยนต์ ดี ดี ไอ Blue Power แบตเตอรี่เปลี่ยนให้เรียบร้อย แผ่นเพจอยู่แผ่นกันความร้อนอยู่ครบ คันนี้นะคะ ตรวจรถโดนใจมาเรียบร้อยลูกค้าขาไม่ว่าจะเป็นโครงสร้างรถลูกค้าขาภายนอกภายในเครื่องยนต์นะคะได้เลย ห้า ดาว ใครสนใจนะเบอร์โทรลิงก์ไลน์ปักหมุดไว้ให้ด้านล่างต่างจังหวัดมีบริการทำสัญญาถึงที่ส่งรถฟรีถึงบ้านรับรถแน่นอนจ้า